เนี่ยความกดดันสูงครับ
เอ๊ะอย่าทำร้ายกันดิ
ไหลธรรมชาติอยากไม่อยากรู้ปัญหามันคืออะไร
ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเรื่องเป็นว่า
อ๋อมันถ่ายออกตรงนี้เองเหรอ
สายพาน
มันก็แห้งดีนะ
ใช่ มันเหมือนพัดลมมันเป่าไม่ออกสายพานมันลื่นด้วย
เหมือนอาการเป่าไม่ออกอ่ะ
สะพานอะไร
สายพานพัดลม
มันใช้ร่องโอ้โหแล้วก็เป็นร่องซีกันหมด
เดี๋ยวออกป่ะ ออก
ตัวจี๊ดครับตัวจี๊ดตัวจี๊ดของเรา อันนี้เขาเรียกตันตะแกรงไหมอย่างเงี้ย
ไม่ตันแค่หลัง
ตันแค่ราง
หมุนล้างออกก็คล่องแล้ว
มันเต็มอย่างงี้ไหม เขาว่าเทพสุดแล้วระดับตะแกรง ระบบตะแกรงอ่ะ ดูตะแกรงครับหลายชั้นมากครับไหนฟองน้ำมาซื้อฟองน้ำมานี่ เชฟมาซื้อฟองน้ำพี่มาซื้อฟองน้ำ อ๋อเนี่ย อ๋อติดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นกระเพาะไม่ใช่เหรอไม่ได้เป็นเกลียว
ไหน
เนี่ย
เนี่ยเป็นเกลียว
กระเพาะมันก็ติดเหรอ
อันนี้เนี่ยเป็นเกลียว
ไหน
เนี่ย ตัวดันออกมาเนี่ยเป็นเกลียวไง
มันติดตัวขึ้นหรือตัวดันออก
มันติดระหว่างเกลียวกับใบตบ
เจ็บเลยเยอะป่ะ
โอ้เต็มรางเปี้ยพี่ชายหมุนมา
หมุนไปหมุนไปเท่าแก่หมุนไป
เรื่อยๆ
บอกแล้วอย่าเป็นเท่าแก่
เออหมุนนะ
เมื่อเช้าเขาก็มาพูดด้วย เกี่ยวโคตรดีเลยสิริเขาอะโอ้ไม่อยากเอาคนไม่รู้เขาขี่รถผ่าน
ใครมาพูด
เขาเอ้าไม่ใช่สิริแล้วเขาบอก <laughs> สิริวิ่งยังไงก็โอเคน่ะ วิ่งเร็วยังไงก็ผ่านหมดเลยไอเรานี่กดดันเลยนะ เขาจะบอกว่ารถกูบอ
เนี่ยนะวิ่งเร็วมันจะเป็นงี้นะ
นะ
เนี่ยวิ่งเร็วอะ
วิ่งเร็วตรงไหน
ถ้าวิ่งเร็วมันจะ
ไม่เห็นวิ่งเร็วเลย <coughs> เดี๋ยวมาดูความลำบากของเท่าแก่ครับ เนี่ยสบายเกินไม่ได้เอาเปรียบกันนี่เลยคนหนึ่งทั้งฝุ่นทั้งควันทั้ง นี่นั่งห้องแอร์
ไอ้นี่มัน
เราหมุนขึ้นหรือหมุนลง
หมุนให้มันผลักออกที่ช่องที่เปิดพี่ มันติดเต็มเลยนะติดราง
ถ้าเกิดสดๆมันไม่ติดบ่อยเลยเงี้ยหรือยังไง
ไม่ติดหรอกพี่แต่เนี่ยไอ้สายพานเส้นเนี้ยน่าจะลื่นสายพานชุดตะแกรงน่าจะลื่น
มัน อันนั้นเป็นพัดลมเหรอหรือตะแกรง
เนี่ยไอ้เส้นเนี้ยเส้นเดียว
เส้นเดียว
ลม
ทำไมเราไม่ใส่หยักไม่ได้เหรอ ทำไมมันเป็นร่องธรรมดาเบอร์อะไร
110 113หรือ112เนี่ย
วันนี้ก็ว่าจะมารอดูช่างกวนามาทำนะครับ
ไม่มาแล้วมั้ง
มาไม่มาโทรมาไหม
ไม่น่าจะมาแล้วไม่น่าจะมาแล้วถ่ายแล้ว
เอาคิ้วแตกเลยเหรอตาย
เนี่ย
ลึกไหมล่ะ
ไม่เท่าไหร่
ต้องไปเย็บไหมเนี่ยดู
เนี่ยมันหยุดแล้ว
มันจะเป็นเรื่องเถ่าแก่เห็นบนกางเกงกับขาดคิ้วกับแตกวันนี้ ยากเลยวันนี้ ทำบาปเกิน
ไหนวะ
ลูกเมียจะรู้ไหมนะว่าผมลำบากขนาดนี้ ผมเพิ่งเห็นคนแรกที่เถ่าแก่ลำบากครับขึ้นไปโกยข้าวโพดเปิดมือ ลงมา เช้าหยอดน้ำมันอาจจะระเบียบ ผมไม่ลำบากเขาพี่หรอกพี่ย้ายคนเดียวขับคนเดียว วันนี้เพชรเจริญจอดเฉยๆหรอก งั้นก็ไม่มีใครเปลี่ยนเหมือนกันนี่ อ๋อเขาเรียกติดลำพวนครับวันนี้ ติดให้มันหมุนน่ะให้มันเบาๆอ่ะเราไม่ต้องขันให้มันเหนื่อยอ่ะ
มันเยอะเต็มรางเลยพี่
ก็ใช่ไงก็ปล่อยเราเปิดฝาไว้แล้วไง
มันไม่ค่อยจะไปเนี่ยมันขนาดคนดึงยังไม่ไป
เดี๋ยวก็มันกำลังนี่เราหมุนงี้มันไม่เสร็จแล้วนี่
ก็หมุนกันอย่างนี้นะตลอด
โอ้ย ไอเราก็อิจฉาว่าเทพสุดแล้ว ก็เป็นความรู้นะผมไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยเห็นระบบเขาเลย
เยอะเลย เต็มรางเปียโอ้โหอะไรวะ นี่จะลองขึ้นก่อน
ขึ้นเลยไม่งั้นไม่จบหรอกมันติดก็จอดแค่นั้นเอง ขึ้นหมุนดู
ตั้งลูกกิ้งให้ตึงตั้ง
มันไม่มีเม็ดหรอก
สปริงให้ตึงด้วยไม่มีเม็ดหรอก มีแต่ขี้เหล็ก
ดูครับ เดี๋ยวอูเถื่อนรับแก้ครับอูเถื่อนรับงานไหมครับอูเถื่อนครับ
เฮ้ยแต่พานไอ้นี่มาให้กันถึงร้อยฟรีนี่ก็หลุบกวนนี่